ผู้กล่าวสังเวคกถา พร้อมกับการเสด็จดับขันธปรินิพพาน มหาปฐพีก็หวั่นไหวสั่นสะเทือนประหนึ่งว่าจะทรุดตัว ขณะนั้นท้าวสหัมบดีพรหม ท้าวสักกะเทวราช พระอนุรุทธะ และพระอานนท์ ได้เปล่งวาจากล่าวสังเวคกถาตามลำดับดังนี้ ท้าวสหัมบดีพรหมกล่าวว่า สัพเพวะนิคิปิสันติภูตาโลเกสมุสยัง ยัตถังเอตาทิโสสัทธาโลเกอปติบุคโล ตถาคโตพลปโต สัมพุทโธปรินิพพุโต ความว่า ผู้ที่เกิดมาแล้วในโลกนี้ ล้วนแต่ต้องละทิ้งร่างกายไว้ทับถมปะปนกับพื้นปฐพีทั้งสิ้น หามีเลือกหน้าหรือละเว้นสำหรับผู้ใดไม่ แม้พระตถาคตเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ ไม่มีผู้ใดจะเปรียบปาน ทรงพระสยัมภูญาณตรัสรู้โดยลำพังพระองค์เอง ทรงถึงซึ่งพระกำลังคือพระทศพลญาณแล้ว ก็ยังหารอดพ้นไม่ น่าสลดใจยิ่งนัก ท้าวสักกะเทวราชกล่าวว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข ความว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบสังขารเหล่านั้นเสียได้เป็นความสุขอย่างยิ่ง พระอนุรุทธะกล่าวว่า นาหุอัสสาสัพปัสสาโส ทิตะจิตตสตาทิโน อเนนโชสันติมารภะ ยังกาละมะกรีมุนิ อสันลีเนนะจิตเตนะ เวทนังอัชวาสยิ ปัจโชตัสเสวนิพพานัง วิโมกโขเจตโสอหุ ความว่า ลมอัสสาสะปัสสาสะ ของพระมุนี ผู้มีพระทัยตั้งมั่นคงที่ไม่หวั่นไหว ทรงปารภสันติ ทรงทำกาละ มิได้ทรงมีแล้ว พระองค์มีพระทัยไม่หดหู่ ทรงอดกลั้นเวทนาได้แล้ว ความพ้นแห่งจิตได้มีแล้ว เหมือนดวงประทีปดับไปฉะนั้น พระอานนท์กล่าวว่า ตถาสิยังพิงสนกัง ตถาสิโลมหังสนัง สัพพาการะวรูเปเต สัมพุทเทปรินิพพุเต ความว่า ในครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงประกอบด้วยพระอาการอันประเสริฐ ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน เหตุอัศจรรย์อันให้สะดุ้งหวาดกลัว และให้โลมชาติชูชัน ได้ปรากฏขึ้นแล้วแก่เหล่าเทพดาและมนุษย์